อัปเดตล่าสุดวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ประกาศพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่สีแดงสีเหลือง บริเวณประเทศไทยตอนบน 4 ภาค เตรียมรับมือฝนตกหนักมาก จากร่องมรสุมที่พาดผ่าน รวมทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม วันนี้เริ่มมีฝนตกหนักต่อเนื่อง แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนในวันที่ 27 กรกฎาคมช่วงค่ำวันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมยังคงมีฝนตกต่อเนื่องเนื่องจากร่องมรสุมยังคงปกคลุมอยู่ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่แนวร่องมรสุมทำให้ตอนบนของไทยทั้ง 4 ภาคยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนภาคใต้ด้านรับลมมรสุมจะมีฝนกันได้เล็กน้อย กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคมตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากพื้นที่สีแดงอยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรายชื่อจังหวัดที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนือฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาและจังหวัดน่านส่วนฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมส่วนพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักจังหวัดกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีราชบุรีปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการภาคตะวันออกพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดเตรียมรับมือพื้นที่ดังกล่าวอาจมีฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเมื่อมีฝนอาจเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าในช่วงกลางคืนที่มีฝนเกิดขึ้นค่ะ ปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในระยะนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ในแต่ละภาค เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางยกเว้นภาคใต้ เหลือฝนประมาณ 20% ถึง 30% เท่านั้นค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้เริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละภาคยกเว้นภาคใต้ยังมีฝนน้อย บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 80% ของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 28-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี โดยอุณหภูมิพรุ่งนี้ช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 28-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองประมาณ 60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเกิดฝนฟ้าคะนองถึง 70% ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 23-27 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงกลางวันสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังมีฝนเล็กน้อยค่ะ เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 20% ของพื้นที่ มีฝนได้ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร 3 จังหวัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ เป็นฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 25-28 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นมรสุมฝนพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 27-29 กรกฎาคมยังมีฝนตกหนักบางแห่ง และบริเวณที่มีร่องมรสุมพัดผ่าน จะมีฝนตกแช่ตกนานคือภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย จะทำให้เกิดแนวร่องมรสุมในบริเวณดังกล่าว โดยที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามตอนบน จึงทำให้บริเวณประเทศไทยคือภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนตกในช่วงค่ำคืน 30 กรกฎาคมเป็นต้นไป ประเทศไทยจะมีฝนลดน้อยลงเกือบทุกภาค มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดอ่อนกำลังลง ร่องมรสุมเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เวียดนาม เมียนมา เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ปริมาณฝนระยะนี้จะมีฝนที่ภาคเหนือมากที่สุด 60-80% ของพื้นที่ พื้นที่ถัดไปคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 60-70% ของพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนบนที่มีฝนตกหนัก ส่วนตอนล่างได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทั้งภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ด้านรับลมมรสุม ปริมาณฝนอาจอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพื้นที่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนภาคกลางมีโอกาสเกิดฝน 40-60% ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยที่สุด ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีโอกาสเกิดฝนระยะนี้ประมาณ 40-60% ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวในวันนี้จากภาพถ่ายดาวเทียม คำนวณได้ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นในประมาณอีก 1 หรือ 4 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน วันนี้จะมีพื้นที่สีแดงฝนตกหนักมาก บริเวณภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ลาน้อย แม่เสรียง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่อำเภอแม่ริมสันทรายดอยสะเก็ด แม่วาง แม่ออน สารภี หางดงอำเภอแม่แจ่มอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าฝนจะตกหนักอำเภอเสมิงส่วนตอนบนทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยที่แม่ฮ่องสอนจะมีฝนที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายเป็นฝนเล็กน้อยค่ะส่วนจังหวัดเชียงใหม่ใกล้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนคืออำเภอกัลยาณิวัฒนาอาจมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหงอำเภอพร้าวจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยอำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริมจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดเชียงรายจะมีฝนเกิดขึ้นและตกหนักบางแห่งที่อำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายแม่ลาวส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อยเกือบทุกอำเภอ อำเภอเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นเวียงเชียงรุ้งขุนตาลอำเภอเทิงพญาเมงรายเวียงชัยป่าแดดอำเภอพานอำเภอแม่สวยและอำเภอเวียงป่าเป้าจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดน่านมีกลุ่มฝนตอนล่างของจังหวัดน่านส่วนตอนบนเป็นฝนเล็กน้อยบางๆเบาๆที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลืออำเภอปัวตั้งแต่อำเภอแม่จริมเวียงสานาน้อยนาหมื่นวันนี้จะมีฝนตกหนักอำเภอบ้านหลวงอำเภอเมืองน่านจะมีฝนเล็กน้อยจังหวัดแพร่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่อำเภอ2อำเภอร้องกวางส่วนอำเภอหนองม่วงไข่อำเภอเมืองแพร่อำเภอลองอำเภอเด่นชัยสูงเม่นวังชิ้นเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดลำปางวันนี้ฝนตกหนักเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองปานอำเภอวังเหนืออำเภองาวแจ้ห่มห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะแม่ทะส่วนพะเยานั้นมีฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยที่อำเภอแม่ใจอำเภอภูกามยาวอำเภอเมืองพะเยาส่วนที่อำเภอปงเชียงม่วนจะมีฝนตกบางๆเบาๆและบางพื้นที่เป็นเมฆครึ้มที่เชียงคำภูซางเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนใหญ่พื้นที่สีแดงจะอยู่ที่จังหวัดลำพูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตอนล่างซึ่งลำพูนตั้งแต่อำเภอบ้านธิอำเภอเมืองลำพูนเวียงหนองล่องบ้านโฮ่งฝนตกหนักตั้งแต่ทุ่งหัวช้างลงมาจนถึงอำเภอลี้บางพื้นที่จะมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จังหวัดลำปางตอนล่างตั้งแต่เกาะคาศพปราบอำเภอเถินอำเภอแม่พริกเป็นฝนบางเบา อุตรดิตถ์จะมีฝนที่ฟากท่าส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นเมฆครึ้มค่ะ สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งบางแห่งมีเมฆครึ้มเล็กน้อยค่ะ ช่วงค่ำวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ถัดไปกำลังมีเมฆเข้ามาก่อตัวคาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นอำเภอท่าบ่ออำเภอสะไครอำเภอเมืองหนองคายเฝ้าไร่โพนพิสัยส่วนจังหวัดบึงกาฬฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอเมืองอำเภอปากคาดอำเภอพรเจริญท้องฟ้าจะโปร่ง อำเภอบุ่งคล้าเซกาบึงโขงหลงอาจมีฝนตกหนักค่ำคืนวันนี้สปป.ลาวภาคเหนือฝนตกหนักมากจนถึงสวรรณเขตเลยค่ะ จังหวัดนครพนม คาดว่าจะมีฝนตกหนักที่นาว่าศรีสงคราม โพนสวรรค์ท่าอุเทน อำเภอเมืองนครพนม เรณูนคร ปลาปาก วังยาง นาแก และธาตุพนม จะมีฝนปรอยฝนตกต่อเนื่อง ในจังหวัดสกลนคร มีฝนปกคลุมกันทุกอำเภอในจังหวัดสกลนคร ซึ่งฝนตกหนักจะอยู่ตอนล่าง ส่วนตอนบนอาจมีฝนเล็กน้อย หรือเป็นเมฆครึ้มได้ เช่นที่วานรนิวาส คำตากล้า บ้านม่วง และเจริญศิลป์ค่ะ ส่วนฝั่งตะวันออกอากาศอำนวย พังโคน พนานิคม เริ่มมีฝนตกหนักจนถึงวาริชภูมินิคมน้ำอูนส่องดาวสว่างแดนดินกุดบาก อำเภอเมืองภูพานเต่างอย โคกศรีสุพรรณ โพนาแก้วและกุสุมาน ฝนจะตกมากที่สุดใกล้กับจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหารวันนี้ฝนปกคลุมและตกหนักเกือบทุกอำเภอ ตั้งแต่ว่านใหญ่อำเภอเมืองคำชะอีดงหลวงหนองสูง นิคมคำสร้อยจะมีฝนตกมาก ส่วนที่ดอนตาลมีฝนเล็กน้อย และบางแห่งมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มีฝนปกคลุมกันทุกอำเภอ จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ มีฝนทุกอำเภอค่ะ มหาสารคามตอนบนฝนน้อย ส่วนตอนล่างอาจมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ที่มหาสารคามตั้งแต่พยัคฆภูมิพิสัยยางศรีสุราษฎร์นาดูนนาเชือก บรบือวาปีปทุม แกดำ กุดรัง จนถึงอำเภอเมืองมหาสารคาม ส่วนตอนบนโกสุมพิสัยเชียงยืนชื่นชม โอกาสเกิดฝนจะมีได้เพียงเล็กน้อย จังหวัดขอนแก่นพบกลุ่มฝนได้เพียงบางๆเบาๆเท่านั้นตั้งแต่อำเภอบ้านไผ่ลงมาค่ะ อำเภอบ้านไผ่ โนนศิลา อำเภอพล หนองสองห้อง แวงน้อยและแวงใหญ่ค่ะ จังหวัดชัยภูมิ มีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งค่ะ โอกาสเกิดฝนจะมีได้เพียงบางๆเบาๆที่เกษตรสมบูรณ์ไม่ครบทั้งอำเภอด้วยค่ะ จังหวัดนครราชสีมา มีเมฆปกคลุมเล็กน้อย และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่อำเภอโชคชัย คอนบุรี หนองบุญมาก เสริงสาง จักราช เฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองนครราชสีมา ตั้งแต่อำเภอปักธงชัยสูงเนินปากช่องวังน้ำเขียวสีคิ้วด่านขุนทดโนนไทย เทพารักษ์ พระทองคำจะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงเขตติดกับจังหวัดขอนแก่น แก้งสนามนางบ้านเหลื่อม ขามสแกแสง อำเภอคงบัวใหญ่สีดาโนนแดง พิมายบัวลายประทายชุมพวง ห้วยแถลงจักราช และห้วยแถลงจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ เมฆเข้ามาปกคลุมเกือบทุกอำเภอ ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจะมีฝนด้านฝั่งตะวันตก ได้แก่อำเภอเมืองอุบลราชธานี เขื่องในม่วง 30 วารินชำราบ สำโรงเดชอุดม ทุ่งศรีอุดมน้ำขุ่น น้ำยืน นาจรวย พิบูลมังสาหารสว่างวีระวงศ์ตาลสุม ดอนมดแดงเหล่าเสือโก้ก และตระการพืชผลจะมีฝนเล็กน้อย จนถึงกุดข้าวปุ้นเขมราช ส่วนฝั่งตะวันออกใกล้กับสปป.ลาวฝนน้อยค่ะ ภาคกลาง กลุ่มฝนจะเกิดขึ้นและมีเมฆก่อตัวใกล้กับแนวชายฝั่ง จังหวัดราชบุรีได้แก่อำเภอปากท่อบ้านคา จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร เริ่มมีเมฆเข้ามาปกคลุมค่ำคืนวันนี้จะมีฝนปรอย ฝนตกหนักสลับเบาได้ ภาคตะวันออกพื้นที่ถัดไปจะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยที่สระแก้วอำเภอวังน้ำเย็นวังสมบูรณ์คลองหาดจังหวัดฉะเชิงเทราฝนตกหนักปกคลุมในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราบางปะกงบ้านโพ อำเภอเมืองฉะเชิงเทราบางคล้าคลองเขื่อนราชสารพนมสารคามและแปลงยาวจะมีฝนตกแต่บริเวณที่มีฝนเล็กน้อยคืออำเภอสนามชัยเขตส่วนท่าตะเกียบจะมีฝนบางเบาค่ะจังหวัดชลบุรีอำเภอพานทองและพนัสนิคมมีเมฆฝนเข้ามาปกคลุมอาจตกหนักได้บริเวณดังกล่าวส่วนพื้นที่อื่นๆเป็นฝนบางเบาจังหวัดระยองใกล้กับแนวชายฝั่งอาจมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองบ้านฉางบ้านค่ายนิคมพัฒนาและอำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรีจะมีเมฆเข้าปกคลุมกันทุกอำเภอแต่เป็นฝนเล็กน้อยส่วนจังหวัดตราดนั้นอาจมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอเมืองตราดแหลมงอบเกาะช้างเกาะกูดคลองใหญ่ส่วนที่เขาสมิงบ่อไร่จะมีฝนตกค่อนข้างหนักด้วยเช่นกันค่ะ ภาคใต้พื้นที่ถัดไปเพชรบุรีมีเมฆปกคลุมกันทุกอำเภอค่ะหนองหญ้าปล้องอาจมีฝนน้อยมากกว่าอำเภออื่นๆส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่หัวหินปราณบุรี300ยอดกุยบุรีจนถึงอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานส่วนบางสะพานน้อยฝนน้อยค่ะตอนล่างของภาคใต้วันนี้มีฝนเข้ามาปกคลุมและตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงสงขลาตรังสตูลส่วนกระบี่นครศรีธรรมราชจะมีฝนตกบางแห่งค่ะส่วนสุราษฎร์ธานีจะมีฝนเล็กน้อยเท่านั้นพังงาภูเก็ตระนองกระบี่จะมีฝนตอนล่างจังหวัดกระบี่จะมีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอเหนือคลองคลองท่อมเกาะลันตาและลำทับส่วนจังหวัดตรังมีฝนเล็กน้อยที่รัศดาและห้วยยอดส่วนอำเภออื่นๆเป็นพื้นที่สีแดงวังวิเศษสิเกาอำเภอเมืองตรังกันตังนายงย่านตาขาวหาดสำราญและปะเหรียญส่วนจังหวัดพัทลุงวันนี้ทั้งจังหวัดเลยค่ะฝนตกหนักเริ่มตั้งแต่ป่าพยอมควนขนุนศรีบรรพตศรีนครินทร์อำเภอเมืองเขาชัยสนกงหลาบางแก้วตะโหมดปากพยูนและป่าบอนค่ะนครศรีธรรมราชมีฝนเริ่มตั้งแต่อำเภอท่าศาลานพิตำพิปูนพรหมคีรีอำเภอทุ่งใหญ่ช้างกลางนาบอนทุ่งสงบางขันจุฬาภรณ์ร่อนพิบูลเฉลิมพระเกียรติปากพนังพระพรหมอำเภอเมืองเชียนใหญ่หัวไทรและชะอวดค่ะส่วนจังหวัดสงขลาตอนบนฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครอำเภอรัตภูมิควนเนียงบางกล่ำและตอนล่างของสงขลามีฝนเล็กน้อยเริ่มตั้งแต่สะเดานาทวีจะนะเทพาและสะบ้าย้อยค่ะส่วนจังหวัดปัตตานีจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะอำเภอแม่ลานมายอทุ่งยางแดงสายบุรีอำเภอยะรังปานาเระส่วนที่อำเภอเมืองปัตตานีหนองจิกโคกโพฝนน้อยค่ะจังหวัดยะลามีฝนตกหนักที่ยะหากาบังกรงปีนังส่วนที่เมืองยะลาและรามันมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะตั้งแต่บันนังสตา ทานโตและเบตงเป็นฝนบางเบาค่ะ จังหวัดนราธิวาสมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอแว้ง สุขิรินจะแนะ สุไหงโกลก สุไหงปาดี ระแงะ ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งมีโอกาสเกิดฝนปลอยได้เล็กน้อยระยะเวลาสั้นๆ ได้แก่บาเจาะรือเสาะยี่งออำเภอเมืองตากใบเจาะไอร้องค่ะ อัปเดตเส้นทางพายุในมหาสมุทรแปซิฟิก เหลือเพียง 2 ลูกคือพายุกอไมและพายุกอซา ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในบริเวณตอนบนของมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากประเทศฟิลิปปินส์ค่อนข้างมาก มีผลทางอ้อมคือทำให้ร่องมรสุมปกคลุมบริเวณประเทศไทยในวันนี้ จนถึงวันพรุ่งนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะตอนบนค่ะ ส่วนตอนล่างของประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง บริเวณภาคเหนือปริมาณฝนตกหนักค่ำคืนวันนี้คือจังหวัดน่านอำเภอสองแควเชียงกลางอำเภอปัวท่าวังผาบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่อำเภอสันติสุขอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวเตรียมรับมือจนถึงอำเภอเชียงกลางค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาบริเวณจังหวัดน่านจะมีฝนตกหนักส่วนตอนล่างตั้งแต่อำเภอเมืองน่านอำเภอเวียงสาแม่จริมนาน้อยนาหมื่นบ้านหลวงมีฝนน้อยค่ะพื้นที่อื่นๆฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนส่วนที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมีฝนเล็กน้อยจนถึงอำเภอขุนยวมแม่เสรียงส่วนศพเมยจะมีฝนตกหนักจังหวัดตากค่ำคืนวันนี้อำเภอท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระจะมีฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองพิจิตรสากเหล็กวังทรายพูนค่ำคืนวันนี้ค่ะฝนตกหนักอำเภอตะพานหินทับคล้อมีฝนเล็กน้อยจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางวังทองจะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่เนินมะปรางค่ะ อุตรดิตถ์จะมีฝนที่ท่าปลาน้ำป่าจนถึงอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ำคืนวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวค่ะ ตั้งแต่ 19 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกายังมีฝนตกหนักอยู่ที่เชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่ลาวพญาเม็งรายเวียงเชียงรุ้งเวียงชัยอำเภอเทิงอำเภอขุนตาลและอำเภอเวียงแก่นส่วนจังหวัดพะเยาจะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอแม่ใจ จังหวัดลำปางอำเภอวังเหนืออำเภอเมืองปานจะมีฝนตกหนักค่ำคืนวันนี้ประมาณ 21 นาฬิกาจังหวัดน่านยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวทุ่งช้างเชียงกลางสันติสุขอำเภอเมืองน่านฝนจะตกหนักช่วง 21 นาฬิกาค่ะภาคเหนือตอนล่างปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ช่วง 1 นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้ายังมีฝนตกหนักที่เชียงรายน่านพะเยาโดยเฉพาะที่ภูซางเชียงคำจังหวัดพะเยาอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลางอำเภอทุ่งช้างจะมีฝนตกหนักจนถึงสองแควสำหรับจังหวัดน่าน บริเวณภาคเหนือตอนบนร่องมรสุมยังคงปกคลุมไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีฝนเกิดขึ้นบริเวณตอนบนด้านหน้าเทือกเขาคือเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และด้านหน้าเทือกเขาฝั่งตะวันตกคือแม่ฮ่องสอนตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดหนองคาย อุดรธานี นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ อำเภอสร้างคอม อำเภอเพญ อำเภอบ้านดุง ทุ่งฝน พิบูลรักษ์ จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนครตอนบน จังหวัดนครพนม ฝนจะตกหนักในช่วงค่ำคืนประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่จังหวัดมุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ จะมีฝนตกหนักในช่วงประมาณ 0 นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าค่ะ วันที่ 28 ช่วงบ่ายปริมาณฝนจะตกหนักบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บุรีรัมย์ นครราชสีมา ส่วนขอนแก่นจะเป็นฝนน้อยค่ะ ชัยภูมิฝนน้อย พื้นที่สีแดงให้เฝ้าระวังคือจังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ เตรียมรับมือฝนจะตกหนัก โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในวันพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเลยค่ะ บริเวณภาคกลางปริมาณฝนค่ำคืนวันนี้ประมาณ 21 นาฬิกาจะมีฝนที่สังขบุรีทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่ง สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ กรุงเทพมหานครจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นค่ะ เข้าสู่วันพรุ่งนี้ 28 กรกฎาคมช่วงเช้าท้องฟ้าจะโปร่ง และในช่วงบ่าย บริเวณภาคกลางจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อย ด้านฝั่งตะวันตก คือจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และใกล้กับแนวชายฝั่ง กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี วันที่ 28 ฝนจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยบริเวณภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออก ค่ำคืนวันนี้อาจมีฝนเล็กน้อยในช่วง 21 นาฬิกาค่ะ บริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ระยอง ตราด เป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้นค่ะ วันที่ 28 กรกฎาคม จันทบุรี ตราด ระยอง ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีนบุรี จะมีฝนตกหนักประมาณ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปพื้นที่สีแดงในจังหวัดปราจีนบุรีครบทุกอำเภอ สระแก้วฝั่งตะวันตก ตั้งแต่อำเภอเมือง อำเภอคลองหาด เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ ส่วนที่ตาพระยา โคกสูง อรัญญประเทศ ฝนน้อยค่ะ ช่วงประมาณ 13 นาฬิกา ฝนจะตกหนักที่ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด เข้าสู่ 15 นาฬิกา ฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่สระแก้ว ทั้งจังหวัด ฝนจะตกหนักโดยเฉพาะที่ตาพระยา เข้าสู่ช่วงค่ำฝนจะลดลงเหลือเพียงจันทบุรีและจังหวัดตราดในวันที่ 28 ค่ะ ภาคใต้ ปริมาณฝนในวันที่ 27 ช่วงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยที่ระนอง พังงาเป็นฝนบางๆเบาๆแต่มีลมพัดแรงจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปเลี้ยงพายุ2ลูกที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก วันที่ 28 กรกฎาคมช่วงเช้าๆจะมีฝนเกิดขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะและช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาของวันที่ 28 จะมีปริมาณฝนตกเล็กน้อยที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองภาคใต้ช่วงนี้ฝนค่อนข้างน้อยค่ะวันที่ 29 กรกฎาคมเป็นต้นไปปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนร่องมรสุมยังพาดผ่านส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทำให้เกิดฝนตกบริเวณดังกล่าวภาคใต้ช่วงระยะนี้ตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมฝนยังน้อยค่ะเข้าสู่เดือนสิงหาคมภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดต่ำลงบริเวณภาคใต้จะมีฝนกลับมาตกอีกครั้งส่วนตอนบนของไทยฝนจะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยบางพื้นที่ฝนอาจหยุดตกกันเกินกว่า 7 วันได้ทั้งนี้ในเดือนสิงหาคมอาจมีปริมาณฝนในช่วงต้นเดือนเป็นฝนเล็กน้อยโดยวันที่ 7 กรกฎาคมสัญญาณฝนจะเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยตอนบนของไทยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ